เป็นแก๊สขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวดับมันเดี๋ยวดับให้เปียก
นี่แกบใหม่แกบเก่าก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดยิ่งเก่ายิ่งแก๊สดี
เหรอ
ยิ่งพี่เปียกเอาไปเก็บใส่กระสอบไปเลย
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปเลือก นั่นแต่อย่าให้มันมีขี้ดินนั่นแหละ
โอ้โห
ไอ้นั่นก็ใช้ได้ไอ้ขี้เลื่อยนะขี้เลื่อยอย่างพี่เปียกเลื่อยแต่มันจะถ้าเป็นยางไม้มันจะมาเกาะหม้อ
อ่า อืม อ่าฮะ
ก็อย่างขี้เลื่อยอ่ะ
อ่าฮะ
แต่แรงมากขี้เลื่อยก็แรง
อือฮึ
อันนี้เตาไม่ง้อแก๊สตราลุงโข่งนะคะ ก็จะใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็เขาเรียกว่าจริงๆแล้วก็คือเตาชีวมวลแกลบ
เนี่ยเวลา
เวลาจะติดก็คือเอาแกลบใส่เข้าไปด้านบน
เนี่ยจุดได้เลย
อืม
อันนี้คือมีแก๊สขึ้นมาแล้วก็เอาไฟจู้เข้าไปก็จะติดขึ้นมา
เห็นไหม
คนไม่เห็นคุณค่านี่
เลย
ก็ถึงบอกว่าแก๊ส ผมไม่เคยได้ใช้เลยเนี่ยแก๊สตัวนี้
เออ อือฮึ
ต้อง3 ปีแล้วมั้งผมใช้มาเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
อ่า
ก็หมดไปลูกแล้วนะผุไปลูกแล้วนะ
อ่าฮะ ก็ไม่เป็นไรอย่างงี้
ต่อกับ
นาน3 ปีนู่น
อ่า
จะใช้พัดลมเป่าทางด้านล่างเนาะแล้วก็มี
ดูไอ้ตัวที่ว่ากลไกที่ว่ามันทำข้างล่างไม่ต้องมีลิ้นเปิดอะไร
ไม่พี่ถ้าพี่เปียกทำไม่ต้องใช้ลิ้นก็ได้เราทำใช้เองนะไม่ต้องมีตัวนี้ก็ได้ตัวนี้จริงๆก็ทำไว้สำหรับเวลาถ้าเกิดใช้แบตเตอรี่ตรงเราจะปล่อยลมออกแบ่งถ้าไฟแรงเราจะแบ่งได้ เนี่ยจะแบ่งลมออก
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยมันจะเบาเห็นไหมล่ะ
อ๋อฮะ
มันจะเบาเพื่อถ้าเราไม่มีไอ้ตัวอะแดปเตอร์ปรับใช่ไหม
อ่าอ่า
ลมมันจะแบ่งออกงี้
อ่าฮะ
เพื่อเราทอด เวลาเราทอดเราใช้ไฟอ่อนได้ เราเข้าถุงต้มแบบแกงอะไรที่ไฟแรงๆแล้วก็เร่งไฟได้ เนี่ย มันล่วงไปแล้วก็เปิดทิ้งเนี่ย
อืม อ๋อแล้วดึงออกมา
ดึงออกมาเลย
ใช้ดึงออก
ดึงออก แต่เราทำบางคนก็ผมก็บอกให้ทำแบบใช้เองก็ไม่ต้องก็ได้มันยุ่งยากเหมือนกันที่ทำลิ้นเนี่ยทำลิ้นปิดเปิดเนี่ยนะ
อ่าฮะ
มันก็ลำบากยุ่งยากนิดหน่อย
ก็จะลองทำใช้เองดูก่อนถ้าดีก็จะลองทำดู
เนี่ย ปิดมันก็จะขึ้นแรงเห็นไหม
อือฮึ
แล้วไม่ดำพี่เปียกดูดิ
แล้ว ดับเบิลดับ
เนี่ย
ได้แล้ว
ใช้ได้นานกี่นาทีคะ
40 กว่านาทีอ่ะ
อ่า
เรายิ่งอัดแกบ แน่นก็ยิ่งใช้นาน
อือฮึ
ถ้าเราใช้ทำอาหารไม่มากก็เราก็ใช้แกบหลวมๆหน่อยไม่ต้องอัดแกบแต่ถ้าจุดใช้นานๆก็อัดแกบให้แน่น
อือฮึ
ขอดูไฟใกล้ๆหน่อยนะ อันนี้เป็นไฟจากแก๊สใช่ไหมคะ
แก๊ส
อันนี้เนาะ ดูน้ำที่เดือดไหม
แรงกว่าแก๊สมาก
อืม
แรงกว่าเตาแก๊สมากเลยมันปรับได้
โอ้โหเดือดแรงมากเลย
เราจะรู้ผมลองแนะนำตรงนั้นนะที่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไปดูตัวโน้ตไปดูตัวจุด
ถ้าสนใจติดต่อเบอร์นี้นะคะ 0894370172 เตาไม่ง้อแก๊สตรา ลุงโข่งค่ะ